โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมโยกังยุทธภพครบสลึงนะครับผม ก็มันมีคลิปจะลงจริงๆ ก็เอามาลงชิงเจ้ากันแล้วกัน เพราะชิงเจ้าเนี่ยเป็นวอลที่ผมลงทุกวันอยู่แล้วนะครับผม นะครับชิงเจ้าแถม รางวัลวอลคูณ2ด้วยนะครับผม คูณ2ด้วย ตอนนี้ ชิงเจ้าผมมี สัญลักษณ์อยู่ 1,101 เหรียญนะครับ101ป้ายครับ นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ ค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับผม เราไปดู ว่าเราจะทำได้เท่าไหร่เนาะ นะเอาเป็นว่า101นะ101นะครับ มีมิโกะตัวโหดมา หรือเปล่า ไม่ใช่ นะครับผม เช็คคนก่อนแป๊บหนึ่ง ลงกันเยอะเนาะ นะครับ ยาก็มียา2ชั่วโมงเนาะเราก็ใช้ได้นาน นะครับผม ของที่เปเนี่ยตอนนี้เดือนกว่าแล้วเหลือ14ชั่วโมงนะลายมังกรทอง นะครับมีคนเปตอนที่ stream เนาะ ธนูดูเหมือนจะเสียเปรียบเนาะดูยืดเยอะ ธนูยืดน่าจะเป็นคัส5คัส5คัสไหนบ้างจำไม่ได้แล้วนะครับ เกี่ยวกับธนูยืดเนี่ยเดี๋ยวเรา ยังไงดี ช่างมันเถอะนะครับเรื่องธนูยืด เหลือเวลาประมาณ1นาทีนะครับผม1นาที รอไปก่อน โอเคเริ่มแล้วครับ เริ่มได้มาก่อน4ป้ายนะ โอ้ยผมเปิดจอเดียวนะเนี่ยวันนี้ ตายไป1ไม่ได้นะครับผม ตายไป1ไม่ได้สักอันหนึ่ง ตายไป2ไม่ได้ด้วยครับ โอเคได้มา1ครับ ได้มา1ตัวเนาะเมื่อกี้ ของยังไม่ตกนะครับ โอเคมีฮันกวางเก็บของฮะ เอายังไงดีฮันกวาง ผมสู้ไม่น่าเหรอ โอ้เลือดเราต่างครับเราไม่มีเลือดสักหยดหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ อันนั้นมันแค่ตอนเริ่มครับเอาจริงๆอ่ะ ค่า เก็บยาไม่สำคัญเท่ากับ ไล่คิวอ่ะ นะเพราะว่ารอบถัดไปเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่เหนือกว่าเราอีก นะครับ เก็บได้บางยาก็เอาบางยาครับ เพราะบางที เก็บยาไปแทบตายสุดท้ายเพื่อนตีตาย5ตัวก็เด้งออกอ่ะ วนวนวิ่งวน จะมีฮันไงตัวป่วนอะ ตัวนี้มันซ่าเว้ย โอ้หมอเหรอ โอเคยารอบนี้ ฮันซุ่มเหรอฮันอยู่ไหนวะ ผมเก็บคนก่อนผมไม่สนฮันสักเท่าไหร่นะ ถ้ามันจะโหดไปอ่ะ มันเล็งผมหรือเปล่า เอามันก่อนดีกันนะ เจอมันละ อย่าให้เกิด อุ้ย ตัวไหนยิงผมไม่รู้ผมมองไม่เห็นนะดิ หรือโดนสะท้อนนะเมื่อกี้เอ้ยมีความเป็นไปได้สูงมาก ผมโดนดาบตัวนี้สะท้อนแน่เลย นี่ไง ขอบคุณ ธนูล็อกให้อาหารตัวเนี้ย มันหนีว่ะ หนูล็อกขายหน่อย โอ้ยสะท้อน 8,000 คิดดู จบแล้วผมไม่มียาสักขวดหนึ่ง ผ่านไปรอบถัดไปแบบผมไม่มียาสักขวดหนึ่งอะ ไม่มีเลือด โดยปกติแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อ นะ แล้ววันนี้เราได้มา16เหรียญนะครับ นะ ผ่านรอบโอเค18เหรียญนะ หมาข้างบ้านก็เห่าจังเลยเนาะ อะไรจะเปิดนี้นะ เสียงมันดังกว่าผมอีกหมา เวรกรรมจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราไปแบบ ผมตายไป1ครั้งใช่ไหมโดนสะท้อน2ครั้งโดนหันผมตายได้อีก3ครั้ง เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเราจะเจอใครในห้องถัดไป ก็น่าจะจัวโหดๆแก๊งประจำมิโกะไง เกมออนเลิฟอะ ก็ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ไปให้แจกเหรียญแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก นะเพราะเราสู้ไม่ไหวจริงๆจะให้บอกว่าไง คือสู้ไม่ไหวก็คือสู้ไม่ไหว เราจะฝืนไปทำไมครับ แต่ผมรอให้เกมมันเด้งเองเพราะว่ามันจะตัดคะแนนด้วย นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบมาก เพราะเดี๋ยว พอถึงเวลา ประมาณ7นาทีใช่ไหม 4 ทุ่ม 7 นาทีมันจะปิดประตูครับโนโฮไปแล้ว โนโฮอีกตัวอยู่หน้าประตูเนี่ยไม่ยอมไป ผมตาย3ครั้งคือแบบเอาชีวิตไปเสี่ยง ไม่ไปดีกว่า แค่นั้นก็ปล่อยออกฮะ จบนะฮะ สู้ไม่ไหวอย่าฝืนไง นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายครับไปแล้ว